อ๋อแพ็กน้ำนั่นเด้
โดย แพ็กนำแม่ว่า ป้าเลามาเอิ้นก็เราก็ไป
แพ็คน้ำ
แพ็กน้ำขวดนี่บ่
โดย
อืม
อืมแบบว่าน้ำเป็นแพ็คแพ็คน้อยนี่บ่
โดย
แพ็คเพิ่นคิดให้แพ็คเท่าไหร่
แล้วแต่เพิ่นสิให้ คันซบกาก็เลาไล่ให้เป็นถุงสิบพัน
ถุงสิบพันถุงหนึ่งมันมีจักกาบ่นี่
มันเป็นตุกเราบ่รู้ เราบ่ได้ถามเลา
เออแล้วเมื่อบางทีไปหาไปซอยเพิ่นนี่เพิ่นให้เท่าไหร่
คันซบกาก็ไล่เอา คันได้ห้าตุกเราก็ได้ห้าสิบ ไล่เอา สมมุติว่าแม่นคันได้ให้ได้ห้าถุง
อืมหาธง
หาธงหาธงนี่หาสิบพัน
โดย
อืมถุงละสิบพัน
โดย
โอ้เดี๋ยวไปติดตุกนี่จะขวด
แพ็กน้ำนะแล้วแต่เลาสิให้ คันติดกาน่ะเลาไล่ให้ถุงสิบ
ติดติดกาใส่อันขวดนั่นบ่
โดย
อ๋อ
กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุดสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่องแม่น้องน้ำผิง อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกับว่าพบพ่อในมื้อนี้ทาง สาวบุญก็ยังอยู่ที่ของน้องมวยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีทาง สาวบุญเนาะมา กับน้องมวยแล้วก็น้องตุ๊กตาน้ำทรายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเมืองทีเมืองเฮือนเมืองซานนี่แหละโดยพอดีทางอยากให้ทางน้องเพิ่นมาเบิ่งเบิ่งค่อยน่ะ เพราะว่าถ้าจริงหันกับว่าได้ว่าสิมานี่ดอกพ่อพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นว่าเอ้ยเอิ้นสบุญเอ้ยทั้งน้องมวยไปที่ไม้เพิ่นเด้อเพิ่นเอาไปโทรบอกเนาะเฮาก็ได้มาพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้โทรเคาะเพิ่นอย่างไหนทั้งน้องมวยก็มาก็ว่าสิกลับแหละพอดีเห็นเอ้ยมาก่อนได้พากันมามาอีกพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ทั้งน้องมวยมาเฮือนมาหยังนํกันนี่แหละเพราะว่ามาก็สิแบบนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่ได้มีตูบน้องมีก็จักสิไปซนไปเซาอยู่ไสเนาะ มันยังบ่มีพ่อพี่น้องกระตูบที่สบุญจะเอาก็แพงเกิน ค่าตูบน่ะบ่ปานใดพ่อพี่น้องแต่ว่าค่าส่งเนาะแพงบัดนี้งบก็บ่พอทั้งสบุญก็ได้ ว่าสิหาไม้พ่อพี่น้องหาเป็นเกี่ยวกับผ้าตังผ้าหยังนะว่ากางไว้ก่อนอาจสิซื้อตูบก็มันบ่ไหวนำค่าส่งพ่อพี่น้องเอ้ยโดยงบมันก็จำกัดแน่เนาะถ้าเฮาสิ ซื้อตูบมันก็ บ่พอพ่อพี่น้องเอ้ย แต่จะเป็นซื้อพวกเตียงพวกหยังแล้วก็ผ้าตกผ้าตังอะไรมาไว้ก่อนพอได้มีหมองส่วนหมองเศร้าเนาะเผื่อทางน้องเมย์มา สร้างมีหยังมาเฮาสิไปหุ่มนั่งกับเพิ่นเฮาก็เกรงใจเพิ่น โดยกะถ้ามีผู้ใหญ่อยากซอยแนวไหลทางน้องมวยเข้ามากะสามารถติดต่อมาได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยโดย น้องมวยนี่ถ้าไผบ่ฮู้กะเป็นเด็กที่น่าสงสารอยู่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย น้องมวยเนาะ ถ้าไผแบบว่าบ่ได้เข้าถึงเพิ่นนี่ก็คือสิบ่ฮู้ปานใดแต่ว่าตามหลักๆนี่ก็คือ ตามจริงๆก็น่าสงสารพ่อพี่น้องเอ้ยโดยโอ้ตอนนี้เพิ่นน้องๆเพิ่นก็นั่งอยู่ เฮาก็เลย มีตูบหลังนี้แหละมา ก่อน พอตอนนี้เพิ่นก็สิกิน อยากกินข้าวกินน้ำบ่ได้ไปถามน้องเพิ่นก่อนเพิ่นสิเมื่อ กินข้าวอยู่พุ่นบ่หรือว่าสิซื้อตามมากินพี่ก็ถามน้องเพิ่นก่อนเนาะ พอแถมนี้อันก็มีแต่เพอกระปุ้นพ่อพี่น้องเอ้ย ส่วนได้เนาะ ไปวันนี้เนาะ โอ้ ดู พอดีอันมาน้องหมวยมามื้อนี้ทางเฮาก็ว่าสิ ไปหาเจ้าของนี่แหละมื้อนั้นเอาของเพิ่นไปบัดลืมมันบ่แม่นว่าลืมเพิ่นบ่อยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่อยู่มันเป็นงานเป็นหยังพอดีพ่อพี่น้องเอ้ย โดยพอดีทางเฮาก็เอาไปฝากก่อนถ้าเพิ่นมาแล้วเฮาจะได้ไปบอกเพิ่นน้ำดัง โอ้ทาง น้องๆเพิ่นสบายดี
สบายดี
โอ้น้ำชายโชว์ชูมือเลยหลานสาวก่อย มวยลองขึ้นนะว่าตู่เพิ่นนี่
โดย
ขึ้นตอนไหน เอ้า ลักขึ้นแล้วบ่
เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นใช่ไหมนี่
<laughs> ลักขึ้นเลยเอ้ยเอ้ยก็ลักขึ้นอยู่มือนะมือโทรหาเจ้าฮะ เออขึ้นบังดูหาคักบ่ ขออนุญาตเด้อเนาะ
ปัดปัด
เรายังเฮ็ดบ่แล้วได้เนาะ
แม่นสิแล้วนี่ได้นี่น่ะสังกะสีฝั่งนี้ก็บ่ได้มี
อืมเราเอาสังกะสีเก่ามาเฮ็ดเนาะ
แม่น
จังค่ะ
อืม คักคักสมมุติว่ามื้อใดเพิ่นบ่มาเฮาได้มาชนมื้อเช้าของเพิ่นนี่ได้ก่อน
แม่น
แต่ว่าดีเด้มีมีผ้าผ้าอันว่าขังไว้เนาะ
มีขังขังลม
ผ้าอันกันลมกันหยัง จอกยังนั่นน่ะก็บอกน้ำก็มากิน นมกินนี่
เอามาซับ
นั่น
ได้สิไปเอา
<laughs> เออ อืม แบบมันมืดเนาะมันนี่เนาะ
ระวัง
มันยืนมานั่งทางฟังนี่ด้วยชุมเจ้านะ
นี่เบิ่งเด้ออันนี้ โอเค
มันได้สะท้อนแสง โอเค อ่าถูก เขาว่าเพิ่นมีไม้มีสาดเนาะพากันมานั่งปูมานั่งหยัง เบิ่งไปคอยที่เนี่ยเอาไม้ก่อน ในตะปูละตะปูเก่าเพิ่นหลายจับ
แม่นระเบิ่งเด้ออยู่เบิ่งเหยียบเด้อ
นั่งนั่งนี่แทงก้นไว้แห้งได้เนาะ เบิ่งเด้อนั่งตุ๊กตาเด้อ
ยังไม่ได้อีกก็ได้
อืม
จุดระบาด
มันปลายแดงมันจำมาเฮาขอบลงบ่ได้ว่าเพิ่นตีตาได้บ่
บ่เพิ่นเพิ่นในมันไม้มันยาวเพิ่นมัดไว้แล้วบุ
อืม ระวังในน้ำใจ
เราก็สิบ่ฮู้คือกันนี่
เอาสน
หรือว่าระวังงาน
บางงานแบบว่ามาไผขึ้นแม่นมีเลือดแล้วนะเนาะ
งาน <laughs> ติดไว้ ร้อยแผล
มันอะไรหายแล้วบัดนี้ หัวลูกตา
วัด
เป็นวัด อืมเป็นวัดยังพาไปกินน้ำปั้นบอกไปกินนะ ป้า
อืม
แม่ให้เงินซื้อน้ำสิบพัน
ไปซื้อน้ำสิพัน
โดย
โอ้ เบิ่ง มีคนยุยๆอ่ะถ้าไปไผก็ว่ามีคนยุยๆอยู่กินนี่
น้อง
เออ มีคนยุยๆ <laughs> จะคนยังกูคนยุยๆ อืมแล้วไปพาไปกินข้าวบ่หรือว่าสินายเมื่อหากินอยู่ห้องพุ่น
กินอยู่เรือน
กินอยู่เฮือน กินฮอดเฮือนได้ แล้วหาสิมาได้กินฮอดได้ อืมครั้งแรกเอ้ยว่าสิชวนโตไปเอาว่าฝากของ แต่ว่าเพิ่นในเอ้ยบอกเพิ่นแล้ว ของที่เราเอาไปไว้เมื่อนั้นนะ
โดย
พอเราว่าเอาไปไว้เมื่อนั้นน่ะเพิ่นบ่อยู่เนาะ วันนี้
แม่น
วันนี้เอ้ยพ่อเพิ่นเมื่อวานนี่บ่มื้อใดก็
มือมามื้อ
มื้อซืนหั่นเนาะ
มื้อซืนนั่นน่ะ
เดี๋ยวได้ได้ย่างไปหาเพิ่นบอกเพิ่นแล้ว
เมื่อที่เฮาอั่นโทรหาหมวยนี่แหละ
แม่นเมื่อนั้นแหละ ไปฝากเพิ่นแล้วเพิ่นว่าบ่เป็นหยังมาฝากรถเพราะว่าเพิ่นก็ค่าเวียกได้ที่ผ่านมานี่มี
แม่น
งานทั้งงานแต่งแล้วก็งานคนตายเพิ่นว่า
งาน
เลยบ่นว่าได้บ่ได้ออกมาบัดนี้ก็คือสิบ่ได้มีหยังเด้อเพิ่นน่ะแต่ว่ามีของมีหยังน่ะไปฝากรถ น่ะเพิ่นรับคนผ่านมันอยู่เด้อไปบ่
<laughs>
ไปผ่านมันรับจ้างไปบ่ตุกตา
รับจ้าง
บ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ดเอามีดเชาะๆชื่อเด้มันมีเครื่องก็ได้ป้อนมันแล้วก็ใส่มันก็
น้องหมวยเคยได้
เคยบ่
เคย
อืม เหมือนเคยแต่ว่าตุ๊กตา
เคยรับจ้าง อืม
ตายังบ่เคยเฮ็ดบ่
อือ
อืม ถ้าไอ้นอกจากแบบว่าบ่ได้ไปโรงเรียนนี่ไปเฮ็ดงานจ็อบนี่เฮ็ดงานแบบใดโต ไปรับจ็อบไปรับงานจ็อบนี่
ล้างถ้วยล้างจานบ่
อ๋อ แพ็กน้ำนั่นเด้
โดยแพ็กน้ำแม่ว่าป้าเลามาเอิ้นก็เราก็ไป
แพ็คน้ำ
แพ็กน้ำขวดนี่บ่
โดย
อืม
อืมแบบว่าน้ำเป็นแพ็คแพ็คน้อยนี่บ่
โดย
แพ็คเพิ่นคิดให้แพ็คเท่าไหร่
แล้วแต่เพิ่นสิให้ คันซบกาก็เลาไล่ให้เป็นถุงสิบพัน
ถุงสิบพัน ถุงหนึ่งมันมีจักกาบ่นี่
มันเป็นตุกเราบ่รู้ เราบ่ได้ถามเลา
เออ แต่เมื่อบางทีไปหาไปซอยเพิ่นนี่เพิ่นให้เท่าไหร่
คันซบกาก็ไล่เอา คันได้ห้าตุกเราก็ได้ห้าสิบ ไล่เอา สมมุติว่าแม่นคันได้ให้ได้ห้าถุง
อืม ห้าถุง
หาธง หาธงนี่หาสิบพัน
โดย
อืมธงละสิบพัน
โดย
โอ้เดี๋ยวไปติดตุกนี่จะขวด
แพ็กน้ำนะแล้วแต่เลาสิให้ คันติดกาน่ะเลาไล่ให้ถุงสิบ
ติดติดกาใส่อันขวดนั่นบ่
โดย
อ
อ๋อื
ม อยู่ใช้โรงงานเพิ่นอยู่ในใกล้ๆนะ
โดย
โอ้มวยมวยมันก็บ่ไปรับซะ
เพิ่นอันนั้น
<laughs> เพิ่นจำกัดคนงานบ่เพิ่นให้แต่ลูกหลานไปช่วยบ่
เพิ่นบ่ค่อยได้เอาคน
อืมเพิ่นเอาแต่คนแบบว่าเพิ่นอยากให้ไปเฮ็ด
ให้ลูกหลานเพิ่น
ตังให้ ตังตังให้ตังจ้างแค่นั้นเนาะ
อืม อืม
อืม แม่แม่ฮู้อยู่ว่าตุ๊กตาที่มากับมวยนี่
มาขอลาวแหละ
ขอแล้ว
โดย
อืม
อย่าหน่อยอย่าพากันลักมาเด้อ
มามาเบิ่งที่
โดย
อืม
ไม่ น้องมวยว่ะเนาะ
แม่นเพราะว่านี่ เอ้ยบ่ฮู้ว่าอันตุ๊กตามากับมันว่าหมวยได้ยินแต่แม่หมวยว่าหมวยหันไปที่ใหม่เด้อเด้อว่ะ
แม่น
เลยว่าตามมาตามมาเลยพากันเห็นอยู่หั่นเอาไปไปที่ใหม่ก็มาอยู่ที่เพิ่นเหรอ อืม แล้วไปพี่น้องเลย ได้ว่าสิพาน้องมวยชวนไปพุ่นแดดเด้อบ่นี่เฮาได้ฝากเพิ่นได้เด้อบ่เป็นหยังได้ได้ฝากได้มีแต่ว่าเฮามื้อได้สร้างเพิ่นมาได้ให้สร้างเพิ่นไปเอาเพราะว่าทางสร้างเพิ่นฮู้อยู่ว่าตัวใดเป็นของน้องมวยตัวใดเป็นของน้องเมย์เนาะเพราะว่าของน้องเมย์ยังเหลือน้อยของน้องมวยยังเหลือหลาย
แม่น แม่น เพราะว่าก็มัน ถ้าช่างเพิ่นก็ไปนำกันได้บ่น่ะ
แม่นแล้วก็เพิ่นกองคนละกองคนละโซน
เพิ่นก็สิจำได้อยู่ แม่นแล้วก็แยกไว้อยู่
อ๋อวันนี้ลมแห้งขนาดไหนวันนี้นะ
แม่นเย็นจุดจ้อยที่เลย
ขนาดนั่งอยู่นี่เนาะ อืม สิพากันเมื่อกินข้าวอยู่เฮือน
โดย
อืม สิบ่ซื้อตำมากิน แต่สิมากินอยู่เฮือนตุ๊กตาเพิ่นบ่
เรือนน้องหมวย
เพื่อนน้องมวยมีหยังในเฮือนในเฮือนนะมีหยังกิน
โดย แม่ซื้อหยังแหน่เมี้ยน บางเทื่อแม่ก็กินเบิดแล้ว แล้วแม่ก็เอาเงินให้ไว้พร้อม ซื้อของกินมากินอยู่เรือน
อืมเราให้มาเท่าไรมาทีวันนี้
พอดีสามสิบพัน สิบพันนี่แม่นให้ซื้อน้ำ ซาวพันแม่น
เงินเติมน้ำมัน
ก็ ซื้อของกิน
ซื้อของกินเติมน้ำมันได้เสียหอยเติม
โอ้โห นึกว่านึกว่าแยกให้อย่างดีเลยนะ
สิบพันให้ซื้อน้ำ
แม่น
สามสิบ มาเติมน้ำมัน
แม่น
โมแมนให้ซื้อของกิน
เก้าเก้าพัน
เออให้สามพัน
คันบ่เติมนี่น้องหมวยกับน้องตุ๊กตาได้จูงเด้
ซื้อของกิน <laughs>
<laughs>
เติมนี่เต็มถังนี่เท่าไหร่
เต็มถังแม่น
ห้าหกสิบ
ห้า ห้า
หาหก
ห้าสิบ
หกสิบ
สิบอืมหาสิบนี่พอดีเนาะ
โดย
แบบพอดีบัวล้น ทำชายหิ้วเข่าวแท้ลานข่อยบาทนี่
เบิ่งนี่แม่นแล้ว
แห่น แห่นเลยบาทนี่ <laughs> แห่นอันใด อย่างกระติ้วอะไรบาทนี่ อืมป้าชาเอ้ยถ้าว่าชุมเจ้าชิบกินอยู่นี่แล้วเอ้ยจะเอาเงินให้ชุมเจ้าซื้อของกินเมื่อกินอยู่เฮือนมวยเด้อ
โดย
ขี่เมื่อไรอยู่รถนะบ่
โดย มาขี่มื้อได้
อืม ได้ยินว่ารถหลายบ่
รถใหญ่
โดย รถใหญ่หลายน้องหมวยแบบเป็นคนย้านแบบว่ามันเสียงดังเวลาเพิ่นขี่มาก็เป็นบางคันแบบมักบีบแตรแล้วก็มักแบบขี่ ริม
อืมมาแล้วรถใหญ่มาเฮ็ดอะไรจอดก่อน
ริมทาง ก็ค่อยขี่
ขี่ช้า
ขี่ช้าช้าเอา
<laughs> อย่ามาจอดอยู่นะ <laughs> ว่ารถใหญ่หลายชอบพอได้คอยมา
ใครเป็นคนขับกินนี่
อ
มวย
น้อืงหมวย
ม ตัดเมื่อได้ไปจิครับ
เอ่อ
ไปลาวเขาเลยครับ
นี่ละแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
เอาเพิ่นก็ครึ่งบ่แพ้เพิ่นแข่งบ่อยาก
อืม
น้องไอ้ตุ๊กตายังอีกครับไอ้แข่งกว่าน้องมวยแท้
ถึง
มันลมเราบ่อยากขับปานใด
อื
อืม
ม โนมบ่กล้าขับรถ แต่ว่าส่วนหลายนี่ถ้าว่าอยู่แถบๆนั้นหันจะเป็นตุ๊กตาครับเนาะ
แม่น
อืมโดย พาซะเอ้ยสิเอาเงินให้ไปซื้อของกินเด้อ
โดย
ถ้าว่าชุมเจ้าถ้าว่าชุมเจ้าว่ายังบ่พาเมื่อเด้อเอ้ยสิอันว่าไอ้พาชื่อตามมากินอยู่นี้ว่ะ ว่ามันก็บ่ได้มีหยังแหน่บัดมื้อจักมื้อพุ่นแหละมื้อนี่เข้าโรงเรียนเลยบ่บ่อื่นนี่
แม่น
โดย ไปโรงเรียนเลย
อืมโดยโดย
ยันตุ๊กตาแน่แม่สิเมื่อให้เบี้ยงานช่วยแม่
อ่ะ
แม่สิให้
แม่น เอ้ยใช่แสนหนึงแล้วแต่ชุมเจ้าสิซื้อหยังเด้อ
โดย
ชุมเจ้าสิแบ่งกันผู้ละใบก็แล้วแต่ชุมเจ้าสิซื้อกินน้ำกันก็แล้วแต่ชุมเจ้า
โดย
โดยอ่ะ
โดย ขอบใจเด้
แบ่งกันพุ่นละใบเขา
โดย
อ
อดบ่กินอยู่เฮือน
เออ <laughs> แบ่งกันผู้ละใบก็แล้วแต่เจ้าเนาะอันนี้ก็บ่แบ่งเงินของเอื้อย ฮู้อยู่ว่าสิเป็นเงินไผ
รู้
ไผ
เป็นเงินทางพ่อใหญ่ใจดี
อ
เอือ
มเฮ็ดจังได๋บัดนี้
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
เอออาหนมมือขอบขอบใจเพิ่น
โดย ขอบใจทางพ่อผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรง ให้ร่ำให้รวย ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี หรือว่าสิ พ่อสิเฮ็ดการงาน การงานหยังก็ขอให้ ร่ำเริญ เงินคำหลั่งไหลเข้ามาเด้อ ไปสะดวกมาสะดวก น้องหมวยเงินนี้ก็ บางทีก็ของกินก็มื้อกินอยู่เรือน น้องหมวยสิเก็บไว้ไปโรงเรียนมื้ออื่น
โอ้ได้แต่เจ้าแล้วให้แล้ว
เออ
โดย
เนาะ
ขอบใจเด้
โดยได้แต่ชุมเจ้าสิ
อ
เออ
แบ่งกันก็แล้วแต่เอาให้ได้
แม่น
โดย
สิเมื่อกินข้าวอยู่เฮือน หรือว่าสิอดเอามื้ออื่นยังกินก็แล้วแต่เนาะ
แม่น โอ้โห หุ่นแห่งดีเข้าแล้วนั่นนี่
เออ
มีแต่ผู้หุ่นดีๆเจ้า
เอฟซี บอกว่าถ้าพ่อน้องตุ๊กตาหันอยากได้ยินเสียงตุ๊กตาห้องเพลงแต่ว่าจักเพิ่นยังเพิ่นห้าร้อยบาทเพิ่นว่า
เพลงละห้าร้อย
ชอบนะ
ฮึ เรื่องตุ๊กตาฮึ
ชอบนะบอกตุ๊กตา
อือห้องห้องห้องบ่กล้าห้องอาย
เยอะ
คนไม่ได้ขี้ร้ายแต่คนงามมีเสน่ห์นะแต่
เนาะ
แม่นแม่น
บ่กล้าแสดงออก
แม่น
เนาะ
แม่น
เป็นแบบไรคือจะอยู่เพื่อนอยู่อย่างห้องอยู่บ่
ก็ฮ้องอยู่
อ่า
เออชวนนายอยู่เพื่อนห้องเพลงหยัง แต่ห้องดิ่นห้องหยังนี่
คิดออกเพลงใดก็ฮ้องเพลงนั้น
เออ
อ่า เขาอยู่นี่ก็คิดว่าอยู่เฮือนเจ้าของกว่าเนาะ
อืม
คิดว่าบ่มีไผ
เออเฮ็ดแบบว่าเจ้าห้องแบบปิดตาไว้ก็ได้
คิดว่าบ่มีไผได้คิดว่าอยู่ผู้เดียวว่าสิ
เออน้ำทรายยังกล้าห้องไหนน้ำทรายค่ะ น้ำทรายกับมวยนี่บ่ต้องพนันก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
เอฟ ซี อย่าไปพนันเด้อ
อันนี้ก็
เสียเงินเด้อละเสียเงินดีๆ <laughs> อืมแต่ว่าตุ๊กตานี่ทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากได้ยินเสียงตุ๊กตาห้องอยู่สาวบุญเลยเพิ่นว่าถ้าต้องตุ๊กตากล้าห้องเพลงนี่สิให้เราเพลงในห้าร้อยเพิ่นว่าแต่เพิ่นก็เคยบอกมาหลายเทื่ออยู่ได้
แม่น ปาน ปานตั๊กแตนจังเนาะ
โอ้ ส่วนหลายห้องเพลงแบบว่าเพลงลูกทุ่งลาวหรือลูกทุ่งไทย
เพลงไทย
เพลงไทย
ไทย
โดย
เออ บัดอ้ายเจ้ามันมักฮ้องเพลงเมียอ้ายมาเมียอ้ายมาน้องเอ้ยเพิ่นว่า
โอ้ เออก็สิแม่นหั้นแหละแบบนี้
บัดเอ้ยบัดเอ้ยมักฮ้องเพลงอย่าบอกผัวเฮาเด้อว่ะ
<laughs>
อืม
นึกว่าผัวมาผัวมาเนาะ
ไปใส่ล่ะเอ้ยมีแต่ชุมเจ้าขี่รถหันระวังเด้อคอยเมื่อ
แม่น
โดย
ลมซ้ำ
เอ้ยใช้เอ้ยเมื่อส่งบ่หรือว่าหมอยเมื่อส่ง
แต่ว่าส่งไปสิขี่รถบัดนี้
ข้อยเมือก็ได้โดย
อืมป้ารถไว้เลยกลับมาเอา
เฮาก็สิขี่ค่อยตามหลังเพิ่นเมื่อนี่แหละแม่น
เออให้ชุมเจ้าแล่นก่อนแต่ว่าเอื้อยสิแล่นตามหลัง
โดย
แต่ก็สิแยกกันอยู่หม่องทางแวะพอดีที่อาจสิบ่ได้เมื่อส่งฮอดเฮือน
โดย โดย
เด้อ
โดย
ได้อยู่บ่ซำนี้
ได้
อืมบัดนี้สมมุติว่าเจ้าไปโรงเรียนได้ที่เท่าไหร่โทรแจ้งเด้อ
โดย
แล้วก็สิน่ะมีของให้ สิเป็นหยังก็บ่ฮู้สิเป็นของอยู่ของกินหรือว่าเป็นหยังก็แล้วแต่
อืม เออ
โดย
ระหว่างตุ๊กตานี่เจ้าคิดว่าไผสิได้อันคะแนน หลายกว่ากัน
ให้เดาบ่
ทำซ้ายอะทำซ้ายเบิ่งดูระหว่างเอื้อยสองคนให้ทายเบิ่งดู
ให้ทายเนาะ
อืม
ทายไปก็บ่ต้องเสียใจเนาะ
อืม ผลผลผลคะแนนที่ออกบื้นบ่
ก็
โดย ไปเบิ่งมื้อ
โดยมือ
ตุ๊กตาคือกันบ่
โดย
อ่า
ก็ให้เบอร์ให้ให้ทายก็สิเป็นทั้งน้องมวยพี่แหละ
แม่นบ่
แม่ก็สิซูซูซีกันที่เราเบิ่งนี่หั่นแต่ว่า
อย่าเลยแบบนี้
น้องหมวย
เออ
น้องมวยเอื้อยมวย
เอ้ยมวย
อ่าอ่าถ้าว่าน้องมวยได้เดินตุ๊กตาเอื้อยสิให้เลยสูงกว่าตุ๊กตาถ้าว่าคือสมมติว่ามวยนี่ได้ที่หนึ่งตุ๊กตาได้ที่สองนี่สิลดลงมาหากัน
<laughs>
แต่สิมานัดกันมาอยู่นี่ ได้สิให้เลยสมมติว่ามวยแสนหนึ่งนี่ห้าสิบเลย
เอาที่หนึ่งก็ได้ได้อสะลืม
เออถ้าว่าเจ้าได้ที่สอง ตุ๊กตาได้ที่สามนี่ตุ๊กตายังเดือสามสิบเจ้ายังเดือห้าสิบ
เอาเอาเอาตามลำดับเลยโอ
แม่น
้
คิดว่าเราสิได้ที่หยังเด้เนาะ
<laughs>
คัน
ตุ๊กตาได้ที่หนึ่ง
อืม
เทียบ
ก็เอาเอาไป
คัน
แต่บอกให้ตัวได้เอาทายอันนั้นมาให้เบิ่งพร้อมได้
โดยที่หนึ่ง
มันมีใบบ่มันมีใบมาให้เบิ่งบ่
มี
แม่น มี
มีใบ
มีมี
ใบ
ตารางเพิ่
ใบ
อืม
นสิติดไว้ใน
แต่ใบนั้นเพิ่นให้เอาสามารถเอาออกมาเบิ่งได้บ่
ข้าง ประตู
ถ่ายเอาไว้ก็ได้
ถ่ายเอา
ถ่ายเอาก็ได้แต่ว่าเอาไปใบออกมาน่ะบ่ได้เพราะว่าคนอื่นก็ต้องมาเบิ่ง
อืม โอ้มันมันมีหลายชื่อสิบ่
แม่นเรียงกันมาเลยแต่ว่า
โอ้
ชื่อน้องหมวยแม่นท้ายสุดเลย
แม่นบ่
เขาว่า
ถ่ายสุดเลย
เพราะว่าน้องมวย
โดย
นั่นแหละ
อืม โดย ป้าสามีได้แบบนั้นหลายๆมื้อใดพักเที่ยนโทรหาเอื้อยเด้อพากันมาออกมาพี่ก็โทรหาพากันมาเบิ่งมาหยังกวดทำความสะอาดเฮือนซานของเฮานี่แหละ
โดย โดย
เนาะเพราะว่า
แม่น
บ่มีไผมาเฮ็ดให้เฮาได้นอกจากเฮามาเฮ็ดให้คือเฮือนเฮานี่เนาะตุ๊กตาไผสิถูให้เฮาเนาะถ้าเฮาบ่ถู
แม่น ปัดกวาดแค่ปัดกวาดเนาะ
เคยมีว่าคนอื่นมาถูเฮือนให้
อืม
หาน เสื้อผ้าสมมุติว่าเฮาใส่บ่เฮาบ่ซักนี่มีอยู่บ่คนซักให้ หาแบบนั้นแหละ สิเกี้ยงสิกล้วยมันอยู่กับเฮาเอง
อืม แม่น
ไอ้รักษาเอา โดยป้าสบายป้าเว้าหลายฉันเจ้ายังหิวข้าวเลยคือว่ายังบ่กินข้าวเช้าบ่
ไป แม่
บ่ได้กินเลย
เป็นอะไรคือบ่กินข้าวเช้าบ่มีของกินบ่
ก็ยังทันได้ซื้อหยังเลย ตื่นลุกมาก็ ดังไฟนึ่งข้าวให้แม่ แล้วก็ต้มน้ำให้แม่ ต้มเฮ็ดเวียกเรือนชานแล้วแล้วก็ไปอาบน้ำซักเครื่อง
อ
โดยืมาตากเครื่องอีก
ม
บ่ได้มาดินเลย น้องตุ๊กตาอยากมานำก็พากันมาเลยบ่ได้กินหยังเลย
อืมถ้ามาตุกตาถ้าบ่มีหมู่มานั่นบ่ให้มาคนเดียวเด้อ
อืม
โดย
แม่น
นอกจากเอื้อยโทรหาว่าเอื้อยอยู่นี่จังมา
แม่น
โดย
ถ้าว่าเจ้าสิมาท่าเอื้อยน่ะเจ้ามาคนเดียวบ่ต้องมา
ถ้าสิเป็นเสียงอื่นนี่ก็บ่มาเด้
โดย
แม่น
เนาะนอกจากทีมงานเฮาบ่อิหยังบ่นะ
นอกจากที่ว่า แม่น ถ้าถ้าว่าเอื้อยว่าหมวยเอื้อยอยู่นี่เจ้าจังมาคนเดียวได้นอกจากว่าเจ้าสิโทรบอกเอื้อยว่าเจ้ามาคนเดียวเจ้ามาท่าน่ะบ่ให้มา
โดย
แม่น
บ่แม่นว่าหยังอยากให้เจ้ามาอยู่แต่ว่าระหว่างเจ้ามาคนเดียวนี่มันอันตรายเอื้อยก็บ่บ่กล้าเสี่ยงแม่น
มันสิแบบนี้แหละเนาะมามันก็ทั้งเทื่อถึกช่วงเพิ่นบ่มาไปสิมันก็เงียบๆ
ไปซี่ได้นี่ อืมแม่นแม่น โดยโดยป้าสลาป่ะลงไปรถป่ะ
ไปไป ยังหิวข้าวนะ
โดย
โดย
หั่นเว้าหลายก็ได้
ไปไปบ่ลาย
ครับ
บังเด้อบังเด้อเหยียบนั่นตะปูเด้อ
แม่น บ่อนอันนั้นนะตะปูนะเพิ่นวางงานไว้อยู่หั่นหา
หาด ตุ <laughs>
น้องตุ๊กตา
เกาะอะไร
อ้อขอโทษ
อืม ปลายแหลมซ้ำเนาะ
แม่น
เออเอาไม้ตอกแล้วว่าต้องมีไอ้มาเออ
นะมาเดี๋ยวข้อยสิจัดการให้
เพราะว่ามีไผดอกมีแต่เฮาได้สิได้เห็นว่าไอ้
เกี่ยวขึ้นอยู่นี่
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่เลย
คันไดเลา
ขนาดตัง
<laughs>
ฮะ ขนาดแตง เราได้ขนาดแตงบาทนี้
ขนาดตังตังตัง
ว่าต้องมีจัดการได้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แม่น
<laughs> ป้าชามวยเอ้ยค่อยขับมาใหม่ล่ะสบายดีป้าลุงก่อน
โดย สบายดีเด้อ
โด ย โดยอ่ะ อ่ะไม่ ป้า ค่อยไปค่อยมาทางยังขีดินทรายลาย โอ้ลมแห้ง ในหมือนี่ บางเด้อยังโค้งไปหันเด้อตะปูลายซ้ำบ่แห้งได้เอ้ยสิได้หาพากันหามรถขึ้นก้นรถอีก อืม
พอดู
คุณชายก็สิมาเอื้อยบ่ <laughs> สู้สิมือเลย
เป็นหนึ่งจะได้นี่
อืม
ไปซื้อเด็กซองเลยบ่นะฮะ
ฮะ สตาร์ทได้บ่ ฮะ เอาบ่หนุ่ม
บ่เป็นหยังบ่เอาก็ได้
อืมบ่กินให้น้องชายซะบ่ อืมไปจะไปค่อยไปค่อยมา เพิ่นบ่เอาเป็นไรน้องน้ำทราย เอา <laughs> พูดพูดโค้งมาพูดก็ได้เอาโค้งมาพี่ก็ได้เป็นเป็น อืม แต่ว่ามวยแลนไว้ก็ยิกข่างเด้อตุกเด้อ <laughs> ตุกยิกข่างรถ อืมพูดได้ออกพูดเลยก็ได้มันจะชายโบราณพูโค้งพู
ายบาย เขาแห้งแล้ว
<laughs> ป่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยทางน้องมวยกับตุ๊กตากะกลับแล้วเนาะโดยไฟก็เริ่มมอนลงไหนเพื่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็จะได้ขอเดินทางกลับก่อนขอบคุญขอบคุณนะ เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาติดตามชมคลิปแม่น้องน้ำพิงเด้อขอให้ร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อนอนรับก็ขอได้เงินหมื่นตื่นมาก็ขอได้เงินแสน แบนมาแบนมือมาขอได้แก้วมณีโชคเด้อบ่สุขคนที่ฮักแพงสบุญบ้านนาเนาะโดยก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนเฮาเนาะถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกมาเฮาก็จะได้ปรับปรุงให้ตัวเองให้ดีก็บ่บ่ขอสัญญาว่าสิเฮ็ดให้ดีแต่ว่าเฮ็ดซำที่เฮาเฮ็ดไล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยความสามารถเฮาเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ก็คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ที่ลืมบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาติดตามชมคลิปเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ทาง เอฟ ซี สำคัญที่สุดถ้าเฮาเฮ็ดไปบ่มี เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งเฮาก็เฮ็ดไปก็บ่มีความหมายเนาะที่เฮามีกำลังใจแต่ละมื้อแต่ละวันบ่ได้อยู่กับลูกกับเต้าออกมาข้างนอกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเป็นเดินสายบุญนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ย้อนว่าเฮาอยู่ได้เพราะ เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีที่มาเป็นสปอร์ตเฮาเนาะอยู่เบื้องหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้ามาเป็นกำลังใจเฮาแล้วก็เข้าเบิ่งคลิปเฮาบ่ข้ามโฆษณาเพราะเฮามีรายได้เลี้ยงครอบครัวอาชีพเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยถ้าเฮาเฮ็ดไปคือเฮาเว้าอะได้เนาะถ้าบ่มีคนเบิ่งเฮาก็บ่มีกำลังใจที่สิเว้าต่อไปมื้อหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ทางศูนย์ก็สิได้ขอลำลาไปก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณเบิดสุขคนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี